สมัยก่อนแถบชายฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา มีชุมชนมอญอาศัยกันอยู่หนาแน่น บ้านไม้ยกสูงเรียงรายติดริมน้ำ พอตกค่ำเสียงสวดภาษามอญจะดังออกมาจากวัด เสียงเอื้อนช้าๆ ฟังคล้ายระฆังผสมเสียงมนต์ มีเรื่องเล่ากันว่า ในคืนวันพระใหญ่ คนที่ล่วงเกิน ไม่ว่าจะลักขโมยของวัด หรือพูดจาลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ มักจะเจอสิ่งประหลาด ชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อวิชัย ไม่ค่อยเชื่อเรื่องผี เขาเพิ่งย้ายมาเช่าบ้านไม้เก่าของครอบครัวมอญที่ย้ายออกไปหลายปี คืนหนึ่ง ขณะนั่งดื่มเหล้าอยู่บนระเบียงริมน้ำ เขาได้ยินเสียงสวดมนต์เป็นภาษามอญลอยมาตามลม ทั้งที่วัดใกล้ๆ ไม่ได้มีงานใดๆ ในคืนนั้น เขาแปลกใจ เลยลองเดินตามเสียงไปเรื่อยๆ ทางเดินไม้ริมตลิ่งเปียกชื้นเต็มไปด้วยเถาวัลย์ เสียงสวดดังขึ้นชัดเจนจนเหมือนอยู่ใกล้หู เขาเห็นแสงตะเกียงลางๆ อยู่ในศาลาร้างริมฝั่ง พอแอบเข้าไปข้างใน เขาเห็นคนกลุ่มหนึ่งนั่งพับเพียบเรียงเป็นแถวก้มหน้าสวดมนต์ แต่ละคนสวมชุดขาวขาดรุ่งริ่ง ผมยาวปรกหน้า ผืนศาลามีรอยน้ำหยดเป็นทางยาวเหมือนพวกเขาเพิ่งเดินขึ้นมาจากน้ำ วิชัยเผลอทำเสียงดัง พวกนั้นหยุดสวดพร้อมกันชั่วพริบตา ก่อนเงยหน้าขึ้นมา ใบหน้าซีดขาว ดวงตาดำโบว่างเปล่า เสียงสวดเปลี่ยนเป็นเสียงคร่ำครวญลากยาวเหมือนคนจมน้ำ เขาวิ่งหนีกลับบ้าน แต่ตั้งแต่นั้นมาทุกคืน เขาจะได้ยินเสียงภาษามอญแว่วอยู่รอบบ้าน บางครั้งได้กลิ่นธูปดิบลอยมาแม้ไม่ได้มีใครจุด และมีคนเล่ากันว่า บ้านที่เขาเช่า เคยมีครอบครัวมอญจมน้ำตายทั้งบ้านเมื่อหลายสิบปีก่อน เรื่องนี้เล่ากันว่า ผีมอญจะไม่ออกมาหลอกใครถ้าไม่ไปรบกวนหรือพูดลบหลู่ แต่หากได้ยินเสียงสวดหรือเสียงระฆังยามค่ำคืน ทั้งที่ไม่ใช่เวลางานพิธี ควรรีบกลับเข้าบ้าน อย่าหันไปมองตามเสียงเด็ดขาด